บะมา
บามาหน่อยจับหน่อยค่ะ
ชิบะมาหาน้องเข็ม นู่ มาหาน้องเข็มป่ะลูก
โหน่ารักนะ สวยไหมชิบะตัดผมสวยไหมลูก กอดได้ไหม
มาหาน้องเข็ม หอมชิบะยังหอมชิบะยัง
เนี่ยหมาของป้าอุ๋ยนะลูกป้าอุ๋ยเนี่ย
โอ
โอ้ยชิบะรักเข็มอยู่ข้างๆเลย
ย เอาหอมเข็มหน่อยหอมเข็มหน่อยชิบะหอมเข็มหน่อย
ชิบะเขาน่ารักเนอะ
หอมเข็มหน่อยหอมเข็มหน่อย
แล้วเขาไม่กลัวเด็กเลยนะหมาถ้าไอ้พุดเดิ้ลมันจะชอบกลัวเด็กไม่ใช่เหรอพี่ส่วนมาก
คือแบบเด็กอะชอบไปแหย่ไปทำไปตีอย่างเงี้ยป้าอ๋อมอ๋อมเขาก็เลยแบบรำคาญเงี้ย
อืม ค่ะ
ไม่ได้กลัวหรอกแต่คือรำคาญเห่าแบบไม่ให้มาจับอะไรเงี้ยเนี่ยอิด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 อะไรเงี้ยเหมือนเนวี่อะเนวี่ก็ชอบแหย่เย้าเนวี่ก็ชอบนะ
รำคาญ ดมดมดมอ๋อรำคาญรำคาญอ๋อ
บาไม่ได้นะ
เลียซะหืม
ไม่ต้องนะไม่ต้องไอ้นี่
ใกล้ชิดรัก
อิ่ม
นะ
รัก
เลยนะอิ่มเลยนะคนเนี้ยถ้ากัดไปอ่ะ ไม่เป็นไรพี่ชิบะพี่ชิบะรักเข็มพี่ชิบะเขาก็เลยจุ๊บจุ๊บไงไม่เป็นไร
มาหาแม่ มาหานี่มางี้มา จะต้องไปนั่งเบียดน้องทำไมอ่ะ
แข็งเลยอ่ะ
อยู่นะเข็ม
มันนั่งเบียดน้องทำไมอ่ะ
เอาเข็มถ่ายรูปกับชิบะอ่ะยิ้มหวานเออยิ้มหวานค่ะ
อ่ะก่อนหน่อยยิ้มหวานด้วยยิ้มหวานกันชิบะหน่อย
หนึ่งสองสามยิ้ม
เร็วยิ้มหวานกันชิบะบะมานี่บะแต้มอยู่นู้นแต้มมานี่เร็วเร็วเอาเหรอ
ถ่ายคลิปอยู่
ชิบะ
ถ่ายเคลื่อนไหวเลยค่ะ
เร็ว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 
ชิบะปวด
พลิ้วพลิ้ว
อ่ะแต้มมาแล้วแต้มมาแล้วบะ
สยาย
พี่อุ๋ยไปแกล้งมัน
ใครนะ
อืม
ทำเป็นไม่มองแต้ม
หา